Nissan Motor ประเทศไทยอัดโปรโมชั่นสุดโหดสำหรับรถยนต์ 3 รุ่น คือ X-Trail Terra และ Teana มูลค่าส่วนลดสูงสุดเกือบ 640,000 บาท Nissan Care for You แทนคำขอบคุณ พร้อมเติมพลังให้แนวหน้า สิทธิพิเศษสำหรับคุณในการเป็นเจ้าของรถยนต์ Nissan ด้วยราคาพิเศษจำนวนจำกัดเพียง 1,000 คนแรกเท่านั้น Exclusive สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ หมอ พยาบาล และหน่วยงานราชการ ทหาร ตำรวจ หรือสามารถออกรถ และจดทะเบียนในนามคู่สมรสที่มีทะเบียนสมรส บิดา มารดา บุตร ธิดา และพี่น้อง ร่วมบิดามารดาเดียวกัน โดยมีรถยนต์ 3 รุ่นที่ร่วมรายการได้แก่ 1. Nissan X-Trail 2. Nissan Terra และ 3. Nissan Teana โดยมีส่วนลดไปจนถึงสูงสุดเกือบ 640,000 บาท สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้ได้ที่ Nissan Leasing ทางอีเมล cs-support@nissanleasing.co.th หรือโทร 02 207 4000